ลงดิน อย่างเป็นทางการนะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้าหลงลับแลอายุหนึ่งปีนะฮะ เป็นหลง เป็นหลงเม็ดหรือเปล่า หลงเม็ดหรือหลงเสียบวะ เราก็ลืมถามเขาเนาะแต่ว่ามันราคาแพงมันน่าจะเป็นหลงเสียบยอดนั่นแหละ มันคงเขาคงไม่เอาหลงเม็ดมาให้เราหรอก <laughs> เป็นไง ลุย ก็เราจะหันหน้าใบไปทางโน้นครับที่ตะวันออก ก่อนอื่นเลย ความมันลง แล้วก็กรีดอย่างประณีตนะเพราะว่าแพงเหลือเกิน ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท แต่ไอ้ที่ไอ้พวกนู้นนี่เพาะเองปลูกเองครับ ปึ๊บไปใกล้กันดีกว่า เดี๋ยวไม่เห็นภาพ นะ ได้มุมกล้องที่ชัดเจนแล้วก็ดำเนินการกรีด กรีดแบบไม่ต้องเสียดายถุงนะ ต้นกล้าต้นนี้น่าจะอายุหนึ่งปีเนาะ เข้าใจว่าน่าจะประมาณนั้น มันน่าจะเสียบยอดไว้หนึ่งปีแล้ว อ่าเป็นเป็นหลงเสียบยอดจริงเพราะว่ามีแนว แนวโคนระหว่างข้อต่อมันเป็นแบบปากฉลามสังเกตได้ครับ เราสังเกตได้ว่า
มืดหน่อย ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้หกโมงครึ่ง อืมเห็นปะ หลงฮะ กิ่งข้าง ประมาณนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นพื้นเมือง อันนี้ไม่รู้มีปัญหาอะไรวะ ดูทรงมันแปลกๆ ส่วนอันนี้เติบโตดีครับ อันนี้ไม่แปลกละ อันนี้ปกติ หรืออาจจะมีแปลกบ้าง <laughs> ไม่รู้สิ ช่างหัวมัน โอ้นายพรานนายพรานเบิ้ลเลยนายพราน นี่ อันนี้ก็สูงร้อยแปดสิบเซนนะ เป็น ทุเรียนเพาะเมล็ดนะฮะ เพาะเมล็ด แล้วก็ผมเพาะไว้ประมาณปีหนึ่งมั้ง ปีกว่าๆ แล้วผมก็มาลงดิน ปีกว่าเกือบสองปีอะผมมาลงดิน มันก็เหมือนจะไม่รอดแล้วนะ มันเป็นงองงแงงแงงดูดิ โคนลำต้นมันคดๆงอๆเห็นไหม เนี่ย ผมก็ปลูกไปมั่วๆซั่วๆ มันดัน เริ่มเจริญเติบโต ที่สังเกตได้เห็นไหม ดูโคนต้นดิ แปลกไหม แต่มันก็โตดีนะ มีรากตรงนี้ด้วย นะ ไม่รู้ครับ ปลูกไปด้วยความไม่รู้ และด้วยความที่อยากมีทุเรียนกินเหมือนเขา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าก็ อยากให้มันสำเร็จนะเนาะ ส่วนต้นนี้ก็เมล็ดเหมือนกัน อันนี้ก็เมล็ดเหมือนกันนะ มีเมล็ดก็หนึ่งสองสามสี่นะฮะแล้วก็อันเนี้ยทรงนี้เลยที่แบบรอแร่รอแร่ผมก็มาปลูกนะ ผมไม่ทิ้งปลูกไว้ก่อน เผื่อมันดี แล้วก็อยู่นู่นอีกสองต้น แต่อันนี้คือ นี่งองแงงจะรอดไม่รอดแหละเห็นปะ ทรงเนี้ยผมก็ปล่อยไว้ก่อน แต่อันนี้ดูแปลกๆนะใบมัน นี่เรามาลุ้นนี่ดีกว่า อันนั้นก็จะเป็นชมพู่นะฮะ Apple Star ชมพู่อันนี้ อันนั้น Apple Star นี่ละมุด อันนี้เราจะย้ายไปทิ้งละ หุงกระจง <laughs> ยังไม่ได้ปลูกนะใส่ถุงไว้เฉยแม่งโตโคตรดีเลย <laughs> ผมจะไปไว้ในป่านั่นนะ ให้มันบังพวกใบไม้ไม่ให้มันขึ้นให้มันรกข้างทาง โอเค ตามนี้แหละ
เออลืมลืมแนะนำไปอันนี้คือแอปเปิลนะฮะ ไม่แอปเปิลสตาร์นะแอปเปิลที่ผมเพาะเมล็ดแล้วผมมาปลูก อายุสองปีละ สองปีกว่าละ นี่ก็แอปเปิลนะเถาวัลย์ขึ้น ส่วนอันนี้ก็แอปเปิล สังเกตได้ว่าใบมันร่วงเห็นไหมแต่มันไม่ตายนะทนมาก มันเป็นอาการแบบนี้หลายรอบแล้วแต่ใบมันก็แตกมาอยู่ดีเนี่ยแตกมาแบบนี้เลย อันนี้ก็แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลอะโวคาโดมะปรางมะยงชิดแม่งอยู่กันด้วยกันห่างกันแค่เมตรเดียวไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำมั้ง แต่ก็ปลูกไปก่อนอันไหนออกผลก่อน เก็บไว้อันไหนไม่ออกตัดทิ้ง <laughs> พรุ่งนี้เป็นคิวของเจ้าเงาะจะลงดิน อันนี้น่าเป็นลิ้นจี่นะ อันนี้เป็นเมล็ดกินแล้วทิ้งไว้ตรงนี้ โอเค พอพอพอละ ช่างช่างยนต์เขาเริ่มทำงานละ